ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้แล้วก็มาอยู่ใน map Noob in Combat กันเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาลงภารกิจที่น่าจะ pain ที่สุดแล้วนะฮะใน map Noob in Combat นั่นเองเป็นภารกิจที่แบบคือมันก็ไม่ได้ยากมากหรอกแต่ว่ามันค่อนข้างจะกินเวลาเยอะมากๆนะฮะจากภารกิจที่มันให้มันทำเนี่ยแล้วก็เงื่อนไขต่างๆของด่านมันนะฮะวันนี้นะฮะเราจะไปเจอกับด่านที่มีชื่อว่า Battle Bear Barom ใช่ไหม Barom เป็นภารกิจที่มีชื่อว่า Southern City of Kratvo เหรอก็จะเป็นด่านที่ค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะฮะ วันนี้ผมจะพามาลงด่านนั้นกันนะฮะในโหมด Try Hard นั่นเองนะฮะ ซึ่งจะเป็นด่านที่กินเวลามากๆเลยนะฮะ ผมจะเล่นกับบอทนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเล่นกับคนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าเขาจะกดออกหรือเปล่านะฮะ ก็เลยเออเล่นกับบอทแล้วกันนะ โอเคฮะ ก็เซตที่ผมจะเอาไปนะฮะก็เป็นประมาณนี้เลย ซึ่งเออมันไม่สำคัญเลยมากหรอกเกี่ยวกับเซตพวกนี้นะ เพราะว่าสุดท้ายเราเข้าไปในด่านนะฮะ แล้วก็เสกแค่สองตัวเองนะ โอเคก็ไปเริ่มกันเลยสำหรับความ pain ในวันนี้ผมจะไม่พูดมาก เพราะว่ามันกินเวลาในด่านนานมากฮะ เปิดคลิปไม่ต้องนานหรอก กด add bot เข้ามาเลยนะฮะ แล้วก็ try hard ฮะ มาเริ่มกันเลยสำหรับความ pain ในวันนี้กันนะฮะ ซึ่งเราไม่มีทางที่จะแพ้หรอกแต่ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนที่จะชนะนี่แหละ นี่คือประเด็นนะฮะ มาพบกับ map ที่ก็ยัง broken เหมือนเดิมนะสำหรับเอ่อปุ่มปิดเสียงเพลงนะครับเพราะผมปิดเสียงเพลงในมือถือไม่ได้นะ แผนของผมนะฮะผมจะเอา howitzer สองคันนะฮะทำการสนับสนุนการรบที่แนวหน้านั่นเองนะฮะ คุณจะสังเกตได้ว่าภารกิจของเราเนี่ยก็คือการไปยึด Headquarter Outpost สองท่าเรือสอง Supply Depot นะฮะ แล้วต้องยึดทั้งหมดนี้เลยนะฮะถึงจะสามารถจบภารกิจนี้ได้ ซึ่งมันก็จะกระจายอยู่ในที่ต่างๆของ map นะฮะ และนั่นก็คือจุดสุดท้ายเองนะก็คือ Headquarter ตรงนี้นะฮะ สามารถเสกได้แค่ สอง ตัวแล้วก็จะไม่สามารถเสกได้ตลอดไปนะฮะ เราจะต้องรอกำลังเสริมเท่านั้นนะ โอเครถถังเข้าป่าไปเลย ทหารราบเตรียมเข้าประจำที่ทำการ spot ศัตรู โอ้เจอศัตรูแล้วนะฮะศัตรูเข้าบ้านไปแล้ว โอ้หน่วยทหารราบเราถอยแล้ว โอเคโดนทำลายหรือเปล่าเนี่ย เหลือสอง <laughs> เหลือเลือดสอง โอ้ทหารราบตรงนี้ก็มาเนี่ย โอเคทำการยิง field gun ใส่ไปเลย เอาเป็นว่าเราเสียหน่วยนี้ไปแล้ว เพราะว่าหน่วยนี้มันอยู่ข้างหน้าเขาเลย โอเค ไม่เสียฮะ มันมันถอยกลับไปละสนายยิงไล่หลังไป แล้วก็บ้านเคลียร์บ้านไป เรียบร้อย เจอละ เอ่อรถถังมาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ทหารราบขึ้นมายิงไปทำลายด้วยปืนกล โอ้เพื่อนเพื่อนไอ้บอทมันเอา howitzer มายิงเลยเนี่ย howitzer ระดับเออกากสุดนะฮะ โอเค ตรงนี้มันถอยมาแล้วก็ทำการจัดการไปเลย เลือดเหลือหกเหลือไว้ทำไมวะเนี่ย โอเค รถถังถอยมายิงปิดฉากไป รถถังน้ำมันจะหมดแล้วเติมไป โอ้ นี่ฮะ ไอ้นี่มายิงมาละ เพื่อนทำการทำลายมันไปเลย ถ้าแล้วโดนปิ pin down ไปแล้วเนี่ย เอา เพื่อน เพื่อนไปยิงเหรอ อันนี้มัน H Turret Bunker เลยเนี่ย เป็นบังเกอร์รถถังกลางนะฮะ เป็นบังเกอร์ที่ติดปืนใหญ่รถถังกลาง คือแรงมากฮะ โอ้โห ห้าสิบเจ็ด damage โคตรแรง โอเคฮะ อันนี้เป็นรีเบคก้านะฮะ เป็นผู้ช่วยของเราในภารกิจครั้งนี้นะ บอกว่าเรียบร้อย ตอนนี้ supply หนึ่งในสามถูก capture เรียบร้อย โอเคฮะ เพื่อนเราจะทำการยิงตอบโต้ แต่ว่าเขาขับมาเจอ เอ่อ recoilless rifle ตรงนี้นะ <laughs> แตกไปแล้ว เอาจริงมันยึดได้นะไอ้ตรงเนี้ย ผม ผมว่าผมเข้าไปยึดดีกว่า พยายามเข้าไปยึดนะ โอ้ ดีมาก มันยิงไอ้นี่แทนนะทำการ capture ป้อมปืนหนักเรียบร้อย คราวนี้เราก็มีพันธมิตรเพิ่มขึ้นมาแล้ว แต่ว่าไอ้ทหารนี่มันยืนข้างๆเนี่ย แสดงว่ามันจะยึดได้ใน turn ต่อไปนะ ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรมาสักอย่าง เช่นการยิงนะฮะ โอเค ยิงไปขอให้ pin down เรียบร้อย pin down มัน capture ไม่ได้แล้วนะ อันนี้ตามเข้ามาแล้วก็ howitzer ตามหลังมา โอ้โห เพียบเลย โอ้โห แตก supply แตกไปแล้ว supply surrender นะฮะ ยอมแพ้ โอ้โห มี อาร์ พี จี โอ้โห อาร์ พี จี สองหน่วย ขอบคุณมากเพื่อน โอเค อาร์ พี จี สามสิบแปด damage สามสิบแปด โอเค ยิงเข้าไป อาร์ พี จี ไม่ pin down เนี่ย โอเค howitzer ได้เวลาทำงานแล้วแหละ ยิงเข้ามาตรงนี้ หนึ่งหน่วย หนึ่งนัด แล้วก็ เรียบร้อย pin down สอง capture กลับไปได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ยิงเข้าไป ทำการถอยให้มันถอยกลับไป แล้วก็ ผมจะไม่ทำการเคลื่อนที่ตรงนี้นะ เพราะว่ามันน่าจะมีตัวอะไรดักอยู่แหละ เอาจริงๆเรายิงทำลายเลยก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่เสี่ยงแล้วกันนะ ถ้าเกิดผมปล่อย turn ต่อไปนะฮะ อาร์ พี จี อาร์ พี จี จะยึดไอ้ฐานนี้ได้นะ ผมว่าผมควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผม โอ้โห ไม่น่าเดินหน้าเลย ยิงมันไปเลย ถอยกลับไปแล้ว แล้วก็ รถถังตามมา แล้วก็ยิงเข้าไป โอเค ทหารราบมาโดนบูบี้แล้วแหละ เรียบร้อยแตก เสียทหารราบกลุ่มหนึ่งแลกกับการที่ป้อมเราไม่โดนยึดนะฮะ ถือว่าคุ้มไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันต้องคุ้มแล้วล่ะ โอเค เพื่อนเราทำการเคลียร์ไปแล้ว เอาป้อมปืนนี้นะฮะ ยิงเข้าไปเลย นี่ฮะ ถ้าเกิดเรามีป้อมปืนแบบนี้ มันจะได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยนะ ในการยึดพื้นที่ไว้นะ โอเค เราทำการเรียก howitzer สั่งลงช่วยข้างหลังนี้เลย howitzer ระยะไม่ถึงอ่ะ มันจะโดนเพื่อนเอาเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไร เป็นการแลกเปลี่ยนฮะ แลกเปลี่ยนที่คุ้มค่า แลก แลกรถถังกับไอ้ทหารราบอันนี้ แลกกับเพื่อนเราโดนนัดหนึ่งนะ สัญญาณยิงลงมาเลย ไปโอเค ทำลายไปละ แล้วก็ทำลายตรงนี้ไป เอามันมันมันถอยไปแล้วเหรอ โอเคฮะ แล้วก็ทำลายทหารราบนี้ทิ้งไป surrender <laughs> โอเค ยิงเข้าไป Howitzer ทำการยิงสนับสนุนมาที่ มาที่ข้างหลังนี่หน่อย Howitzer มันแข็งแกร่งมากเลยเนี่ยในการ support ตรงนี้เนี่ย ยิงไป โอเค บังเกอร์ถูกทำลายเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เราสามารถข้ามสะพานได้แล้ว แล้วเราก็มีกำลังเสริมตามมาแล้วนะฮะ สวยงามมาก ผมเจอกำลังอ้อมหลังมาแล้วได้เวลาทำลายทิ้งแล้ว ทำลายตัวที่อันตรายกับปืนใหญ่เลยไปก่อนเลย โอเค <laughs> มันมันถอยมาเจอทหารราบ ทำลายไป มันถอยกลับมาแล้ว แล้วก็ ล้อม <laughs> ยุทธการการล้อม เรียบร้อยล้อมตาย โอเค ปืนใหญ่ยิงข้ามมาเลย แล้วก็ยิงนี้ไป ยิงนี้ไปอีก ลุม <laughs> ลุมประชาทัณฑ์ ยิงไป มันถอยแล้ว ไม่รู้ถอยไปไหนนะ แต่ว่าน่าจะแถวๆนี้แหละ sniper team ลงมาเลย โอ้โห เจอสองหน่วย ยิงนี้ก่อน เรียกปืนใหญ่ไม่ได้ เพราะว่ามันจะโดนเพื่อนเอานะ อันนี้เป็น supply carrier ของศัตรูนะฮะ ผมควรจะทำให้เขายอมแพ้ก่อนนะ เพราะว่าเราจะสามารถใช้ประโยชน์กับเขาได้นะ spot นะฮะ spot เจอป้อมปืนรถถังหนักนะฮะ แล้วก็เจออาคารบ้านเรือนเต็มไปหมดเลย ผมจะทำการทำลายอาคารบ้านเรือนแล้วก็ splash damage ใส่ป้อมก่อนนะฮะ โอเค เราเตรียมการที่จะ capture supply นะฮะใน turn หน้าแล้ว แล้วก็ยิงตรงนี้ไปเพื่อทำการลด damage นะฮะ ก็หลบ ทหารราบเรานะฮะ ไป ทำการไปเอ่อยึดท่าเรือนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะทำการดันไปฝั่งโน้นกันนะ โอเค รถถังทุกหน่วยฮะ ตามไปเลย โอเคทำการขึ้นสะพานเลย เอา supply carrier ฮะตามตามรถถังคันหน้าไป เพราะว่าเผื่อมันจะระเบิดนะฮะ แล้วก็เอา supply เป็นท่อนๆแบบนี้เลยนะ ก็คือรถถัง supply รถถัง supply เป็นท่อนๆไปนะฮะ พบหน่วยหนึ่ง พบคอมมานโดนะ ใช้กระสุนทำการยิงเข้าไป แล้วก็เอาทหารราบตามมา แล้วยังไม่เอาทหารราบลงนะ เพราะว่ามันอาจจะโดนยิงตายได้นะ เพราะว่าพวกคอมมานโดมันโหดนะฮะ แต่ว่าการที่เราสู้ด้วยรถถังอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ไหวนะ เพราะว่ายิงเบาเกินนะ ทหารราบพวกนี้มันค่อนข้างเก่งเลยนะ แล้วก็มันมีท่าเรือฮิวให้เรื่อยๆด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอกกันเราไม่ตายหรอก ผมจะเอารถถังไปโดนยิงเลยเพราะว่า ยังไงมันก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว โอเคทหารราบ ทหารราบลงมาเลยแล้วก็ทำการเรียกวิทยุเรียกไม่ได้เรียกไม่ได้ปืนใหญ่ปืนใหญ่มันจะโดนพวกตัวเอง เอามายิงมา คอมมานโดนะมันจะมี skill อย่างหนึ่งคือมันสามารถทำให้ทหารราบเราหนีได้นะ ก็คือมันจะเป็น อะไรที่ค่อนข้างปวดหัวเลยแหละโอเคมันถอยเข้าตึกไปนะฮะผมจะ เอา supply มาขวางนะฮะอันนี้คือการขวางนะผมว่ามันอยู่ตึกนี้นะผมจะขวางไม่ให้มันทำการออกมาขวางตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งนะ ส่วนฝั่งนี้รถถังเราใกล้จะสู่ขีดแล้วนะ โอเคนึกแผนออกแล้วอ๋อถอยมาสลับกำลังกัน แล้วก็ howitzer ยิงเลย howitzer ทำลายทิ้งไปเรียบร้อยแล้วทำลายบังเกอร์แล้วก็ถอยมาเติมกระสุนให้ howitzer มา แล้วก็ตามมาอีกหน่วยหนึ่งก็ทหารราบขึ้นมาเลย ลงมา อยู่ในบ้านใช่ไหม ยิงเข้าไป howitzer มาสองหน่วยแล้วนะฮะตอนนี้เราประสิทธิภาพการยิงคือสูงมากฮะแล้วก็ฝั่งนี้ยังคงยื้อกันที่ท่าเรือส่วนฝั่งนี้เออติดอยู่ที่บังเกอร์แล้วก็ทหารพวกนี้กำลังมาแบบช้าๆนะฮะผมเอาปืนใหญ่ไปชิดกันเกินไปเนี่ยผมไม่พร้อมยิงสักหน่วยเลย โอเคเรามีกำลังเสริมมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ ทำลายทิ้งไป ลงมาแล้วก็ เอาฮิวไป แล้วก็ลงมาอีกรอบหนึ่ง capture ได้เลย รถถังมาขวางไว้ รถถังกลางแล้วโคตร The Last Stand ฮะจังหวะนี้เนี่ยกำลังใจมันแทบมันเหลือน้อยมากฮะถ้าเกิดผมฮิวเขามากไปเนี่ยถ้าเกิดเขายอมแพ้มาเขาจะกลายเป็นศัตรูนะฮะซึ่งเขาจะเป็นศัตรูที่ค่อนข้างอันตรายมากเลยแหละโอเคก็ทำการยึดท่าเรือมาแล้วนะฮะตอนนี้เราได้กำลังเสริมจากทัพเรือมาช่วยเราอีกแรงนึงแล้วนะผมจะทำการใช้ Battleship นะฮะมาสองหน่วยนะเพื่อสนับสนุนเอารถ supply เตรียมมาเติม supply แล้วเราก็จะ บุกเข้ามาจากฝั่งนี้กันนะฮะบุกเข้าไปฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะข้ามสะพานไปได้นะเพราะว่ามันจะต้องกระจายกำลังกันนะสำหรับศัตรูนะ <laughs> ไม่รู้ว่าผมพูดอะไรอยู่นะยิงใส่บังเกอร์ไปเลย แล้วก็จะ splash พอดี เจอ light gunner light gunner <laughs> spot นะฮะเรียบร้อยแตก โอเคเราจะทำการยึด supply ตรงนี้เลยนะให้เขายอมแพ้ไปทัพเรือมาแล้ว ฮีโร่ฮีโร่ <laughs> ทัพเรือทัพเรือหน่วยหนึ่งมา battleship สองลำแล้วแล้วก็ เติม supply พร้อมที่จะกลับไปต่อสู้กันอีกรอบหนึ่งเลยนะทำลายบ้านทิ้งไปเลยเพราะว่าผมจะต้องข้ามไปเลยนะเริ่มมีปัญหาบนสะพานนี่แหละเพราะว่า ข้างรถข้างหน้าฮะ supply หมดแล้วแต่ว่า คือมันไม่สามารถเติมได้เพราะว่ามันคอขวดอยู่นี้เนี่ย แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดทัพเรือเรามาถึงนะฮะ Battleship นะ ผมว่าเราจะสบายมากเลย Battleship มาแล้วหวัดดีหวัดดีนอนๆทำลายทิ้งไปเลย แล้วเพื่อนมันมาขวางอะไรตรงนี้วะเนี่ย ดี โอเค ท่าเรือทุกทุกท่าเรือทำการโดนเรือโดนยึดไปแล้วนะ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็ เอาเครื่องบินมาสอดแนมนะฮะ โอเคเราต้องดันขึ้นหน้าแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ดันเนี่ย เราจะค้างอยู่แบบนี้ตลอดไปนะฮะ โอเค ดันขึ้นหน้ามาเลย รถถังคันที่สองดันขึ้นมา แล้วก็ ทหารราบทำการเออเตรียมจู่โจม howitzer ยิงเข้ามาข้างหน้าเลย ยิงเข้าไป แล้วก็ยิงเข้าตัวนี้ไป ลม โอเค มันใกล้จะยอมแพ้แล้ว แล้วก็ทำการทำลายหน่วยนี้ทิ้งไปก่อนละ มันมันถอย ทหารราบเราถอยไปนะทำให้มันคอขวดอยู่นี่เนี่ย โอเค ผมจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ผมต้องเอาคนลงมาให้ได้นะ โอเค ผมเอ่อ ต้องต้องสละแล้วล่ะ <laughs> ต้องทำการเสียสละนะฮะทำลายไอ้นี่ทิ้งไปเลยเพราะว่า เราจะคุ้มมากฮะ เนี่ย คือเรายิงสเปซสามตัวพร้อมกันได้เลยนะ แต่เราเสียไปคนหนึ่งนะ ไม่เป็นไร แล้วก็ทำลายไปอีกรอบหนึ่ง โอเค รถถังใกล้พังแล้ว แล้วก็ทำการส่งเรือ cargo ออกมานะฮะ เพื่อทำการ resupply นะ เพราะว่าตอนนี้กำลังบำรุงเรามันคอขวดอยู่นั้นนะ โอเค แล้วมันจะมาขวางทำไมตรงนี้ไม่ทราบวะเนี่ย โอ้โห การฮิวอะไรวะเนี่ย ยังไม่หมดก็ <laughs> ยิงเข้าไปอีกรอบหนึ่งกำลังกำลังรบเราเยอะนะ แล้วก็ยิงเข้าไปให้มันเสียกำลังใจ จบปัญหาเรื่อง เสบียงไม่พอนะ sniper team เตรียมทำการยึด outpost ได้เลย อันนี้สู้กันหนักมากฮะ เต็มเลย โอเค เครื่องบินสอดแนมทำการมาชี้เป้าให้หน่อย แล้วก็แลกเข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็นัดที่สอง ยิงเข้ามา โอเค surrender นะฮะ แต่ว่าฝั่งนี้เริ่มงานหยาบแล้ว เพราะว่ารถถังมันดันเข้าไปนะ โอเค ยิงเป็นสามแฉกไปเลย แต่ตอนนี้กำลังรถถังเราบนสะพานนะฮะ ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะ คือรถคือสะพานมันโดนตัดขาดไปแล้วอะคือมันคอขวดกันเรียบร้อยแล้วนะฮะทำอะไรไม่ได้เลย จังหวะนี้นะฮะ เราเหลือภารกิจอีกแค่สองที่นะฮะ ก็คือต้องทำลายไอ้ตรงนี้แล้วก็มี headquarter อยู่ตรงนู้นนะฮะหนึ่งที่เราต้องทำลายให้หมดนะฮะ เราก็จะจบภารกิจในวันนี้กันนะฮะสามสิบหก turn แล้วนะฮะ ยังเออประมาณ <laughs> เสร็จไปประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ เรือประจันบานมันสุดยอดมากเลยนะฮะ ในการ support เนี่ย คือเราสามารถ support ได้อย่างง่ายดายมากเลย เนี่ยยิงเข้าไปเลยนะสาม สามสี่แฉกเนี่ยเรียบร้อยฮะยิงเข้าไปคือคือแหกกันหมดเลยนะแล้วก็ เนี่ยผมมีผมมีทั้งสองกองเลยนะ โอเคทำการทำลายหน่วยข้างหลังไป โอ้โหเพียบ ทำการทำลายสไนนี้ไปก่อน แล้วก็เอารถถังกลางนะฮะมาทำการ support ยิงทำลายไอ้ทหารนี่ไป pin down เรียบร้อยสวยงามฮะมันไม่สามารถยึดฐานกลับได้นะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือ completely ไร้ประโยชน์ไปแล้วนะเพราะว่ามันคอขวดนะฮะ ใส่หน่วยนี้ไปเพื่อที่จะให้มัน pin down นะฮะ โอ้โหเพียบเลย รถ supply ออกมาเลยเพื่อเตรียมการ support นะฮะ ส่วนฝั่งนี้ supply ถูกทำลายแล้วเหลือแค่ headquarter ตรงนู่นนะฮะอีกแค่ที่เดียวแล้วเราก็จะชนะในภารกิจนี้แล้วนะ โอ้รถถังกลาง โอ้โหสองคันเลยเนี่ย โอเคฮะ Battleship ทำการเตรียมที่จะยิงขึ้นชายฝั่ง วิทยุไม่ถึงยิงเฉียดไปก่อนแล้วกันนะอย่างน้อยก็ให้มันเจ็บสักคันหนึ่งนะฮะ โอ้โดยทหารราบที่มาอยู่ในป่าพอดีรถ supply เรามันจะยอมแพ้แล้วเนี่ยโอเค ให้มันไปยอมแพ้เลย เราจะทำการยิงใส่ชายฝั่งแบบว่าเต็มที่นะ โอเคชี้เป้าหน้าไอ้รถถังคันนี้จะเป็นเออเป้าของไอ้นี่แทนนะจะล่อล่อให้เราได้ ส่วนฝั่งนี้ก็มา support ทหารราบกลุ่มนี้ซะ สนับสนุนไป ผมจะทำการทำลายรถถังที่ยอมแพ้ทิ้งไปนะฮะเพราะว่า มันจะได้ตังค์นะฮะผมจะรีบเอาเงินมาเสก battle tank นะ หูฐานเราเลือดเหลือแค่หกเองเนี่ยว่ามันจะอยู่รอดถึง turn หน้านะ คุณคิดว่ามันจะอยู่รอดถึง turn หน้าไหมผมลองเอามา spot นะถ้าเกิดมันอยู่รอดเราจะได้สุดยอดรถถังออกมาถ้าเกิดมันไม่รอดนะฮะ เราจะต้องใช้กำลังแค่นี้ในการไปสู้นะฮะ โอเคมันรอด ได้เวลาแล้ว battle tank ออกมาเลยเราต้องการนายมาก เรือประจันบานตรงนี้ ยิงเข้ามาเลย โดยทหารตัวเองนะแต่ว่าคุ้มนะฮะเป็นรถถัง elite นะฮะ elite นี่น่าจะเป็นระดับ battle tank เลยนะเกิดรถถัง elite ตายนะฮะเราจะสามารถผลักกองกำลังของเราเข้าไปได้อย่างเต็มที่แล้วนะ โอเคทำลาย elite ไปซะ โอเคเรือประจันบานสองลำช่วยยิงนะฮะรถถัง elite ถูกทำลายฮะ เท่านี้กำลังทุกอย่างที่ขวางตรงนี้อยู่นะฮะก็จะถูกทำลายทิ้งไปแล้วเราสามารถผลักได้แล้วนะเพราะว่าศัตรูแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ มาสี่สิบสาม turn ฮะโคตรจะ pain นะฮะ โอ้ยังไม่หมดอีกเหรออยู่ในบ้าน ยิงเข้าไป ทำการทำลายบังเกอร์ทิ้งไปซะบังเกอร์รถถังกลางนะแล้วก็สลับกัน ทำลายทิ้งไปซะ เรียบร้อยแตก โอ้ มี มีกระสุนจากบ้านนี้ยิงออกมา เดี๋ยวจะไปเคลียร์ใน turn หน้าให้แล้วกันนะ โอเค ชนะแล้วนะฮะ สามารถ capture ใน turn ต่อไปได้เลย โอเค จี จี ฮะ capture เลยเพื่อน bot bot capture เลย bot capture สิ ยิงเข้าไป โอเค เผยตัวออกมาแล้ว โอเค รอ bot มันเล่นสักพักหนึ่ง โอเค bot capture แล้วนะฮะ โอเค จบฮะ ห้าสิบ turn พอดีสำหรับภารกิจนี้นะฮะ ในที่สุดก็ชนะสักทีนะ เล่นมาชั่วโมงเต็มนะฮะ <laughs> โคตรนานเลย เป็นแคมเปญที่นานมากนะไอ้ทุกด่านของแคมเปญเนี้ยคือนานหมดทุกด่านเลยนะ คือ pain จัดๆเลยนะ โอเค ก็เป็นมาที่สำหรับคลิปในวันนี้แล้วกันนะสำหรับการลุยแคมเปญเอ่อ Battle of Bellum ใช่ไหมในวันนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง pain พอสมควรเลยนะฮะขณะเล่นกับบอทเนี่ย โอเคฮะ ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ